ค่ะตอนนี้นะคะ ทางเจ้าศรัทธาเราคณะศิษย์ลูกหา กำลังจะร่วมถวาย สาธุเด้อ สาธุ ค่ะบรรยากาศคุณผู้ชมเห็นนะคะ นี่คือสังฆทานเป็นสังฆทานที่หลวงปู่นะคะ ที่
ประกาศอีกครั้งนะครับหลังจากถวายมหาสังฆทานเสร็จค่อยจะเปิดให้แลก
เป็นการอายุวัฒนะ 90 ปีนะคะทางวัดป่านะคะคณะลูกศิษย์ก็ทำสังฆทานถวาย
ใบปวารณานะครับ
น่าจะเป็น
เพื่อไม่ให้สับสนนะครับ
200 ไปถึงนู่นเลยนะคะเห็นเต็นท์ขาวๆไหม
เพื่อให้เป็นระเบียบเดียวกันนะครับการรับใบปวารณาไม่ประสงค์ที่จะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มารับเองนะครับให้โชเฟอร์รถ
แบบนี้เลยนะคะ วัดป่าทั่ว อาณาจักรอีสานนะคะวัดป่า
หรือญาติโยมนะครับ มาต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
หลายวัดเลยนะคะไม่สามารถจะบรรยายได้วัดป่าโคกสม
อันนี้นำเรียนด้วยนะครับ เรียนให้ทราบนะครับ
บูรวัดป่าโคนาตา วัดชลาสามัคคี
เอาตามนั้นนะครับไม่มีพระเรามาแลกปัจจัยนะครับให้เป็นโยมนะครับ
เป็นวัดป่าหมดเลยเห็นไหมคะไปถึงนู่นเลยนะคะโมทนาสาธุนะคะ
เพราะว่า
ค่ะวันนี้นะคะบรรยากาศที่คุณผู้ชมทางบ้านเห็นนะคะ ก็คือเป็นการถวายภัตตาหารพระสงฆ์200 กว่ารูป ตรงฐานพระใหญ่ข้างล่างนะคะ
ยังไม่เห็นโดรนบินเลยนะอยู่ตรงไหนเนาะโดรนเนาะพี่ตองเห็นโดรนหรือยัง
เป็นภาพเช้าๆ
นะ
7:30 7:15เป็นบรรยากาศพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากหลายวัดนะคะที่ทางวัด
เห็นแต่นกบิน <laughs> ยังไม่เห็นโดรนภาพสูงนะครับตรงนี้นะ ครับ
ได้อาราธนานะคะ นิมนต์
แต่เป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินครับพี่น้องครับนะ
มารับบิณฑบาต เพื่อเป็นการฉลองอายุวัฒนะของหลวงปู่เสน
พระสงฆ์หมู่ใหญ่
วัดป่าหนองแซงนะคะซึ่งบรรยากาศคุณผู้ชมเห็นนี้สวยงามมาก
อานิสงส์ของถวาย ทำบุญกับ พระ หมู่ใหญ่
จะมีประชาชน
จะได้ผล
ข้างๆนะคะ มา
ในทันตาเลยนะครับ
รอทำบุญตักบาตรนะคะ
ขอให้อธิษฐานขอให้ตั้งใจนะครับนะ ไทยธรรมที่เรานำมาถวาย
ถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นส่วนประกอบที่ยังเหลืออยู่นะครับก็จะมี พระนราช พระเกศพระเกศา นะครับ พระกันนะครับพระกัน ก็คือหูนะครับส่วนประกอบบนพระเศียรนั่นแหละนะครับจะมีองค์ประกอบอยู่หลายส่วน ล้างภาระทางบ้าน
หลวงตาจำบ่ได้ด้วยนะ
แล้วมาประพฤติธรรมนะครับ
นมัสการเจ้าค่ะ
ก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรนะครับเสร็จจากทำบุญตักบาตรก็ เข้าไปภายใน ใต้ถุนใต้
จะเห็นพระสงฆ์นะคะหลายรูปมากเลย
องค์พระ เพื่อถวายพระทหารเช้านะครับ
นับไม่ถ้วนเลยนะคะยังมีความต่อเนื่องนะคะ
เมื่อพระคุณเจ้าได้ฉันพระทหารเสร็จก็จะมา
เอ๊ะคนนี้ใครผูกเนคไทอเมริกาพี่ชาย
พิธี
เราเองนะคะ
ยกส่วนประกอบขององค์พระนะครับ คงจะ เป็นกิจกรรมแบบนี้ทุกวันนะครับใน 3 วันนี้
คุณผู้ชมที่เห็นแล้วเกิดศรัทธาอยากจะมาได้นะคะ
ส่วน พี่น้องที่ตั้งใจจะมา
จะมีการบวชพราหมณ์ใครอยากจะทำโรงทาน
บวชเนกขมจารีเนกขมจารี
3 วันเต็มๆนะคะ โอ้ยเจอแล้วหลวงปู่ฤาษ
กี
นะคะ
็ บวชชีพราหมณ์นั่นแหละนะครับภาษาบ้านเราก็บวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดนะครับพี่น้องที่พร้อมที่จะ
เจอแล้วหลวงพ่อฤาษีนะคะ
ถือศีลแปด บวชงาน 3วันนะครับ
แหม่มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบรรยากาศ
วัน นี้วันที่
ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะรูปแรกนะคะนี่คือเจ้าอาวาสวัดป่าหนองแซงพระอาจารย์สุริยันนะคะ
9 พรุ่งนี้วันที่ 10 วันจันทร์ที่ 11 3 วันนะครับที่จะยกส่วนประกอบเพราะฉะนั้นก็
ท่านก็บิณฑบาตนะคะ
เรียนเชิญพี่น้อง
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นะโอ้โหแบบ
ท่าน ได้ไปนะครับ ทราบว่าของภาคอีสาน
ดีใจนะคะ แล้วก็มีความสุข
เป็นวัดป่าหนองแซงนี่แหละ
แต่ละคนที่มานี่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
ครับ เป็นพระสงฆ์
เพื่อจะ
ก็
มาทำบุญร่วมกับหลวงปู่ครบรอบ 90 ปีนะคะหลวงปู่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ญาติโยมนะคะ
เป็น ที่ประจักษ์ พี่น้อง พร้อมด้วย
ถวายปัจจัยเพื่อจะนำไปสร้างพระใหญ่ให้เสร็จ
ไม่ต้อง บอกว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ
นะคะเพราะว่าโครงการหลวงปู่ยังมีโครงการจะต้อ
ขนาดเฉพาะ ใต้ฐาน
งทำ
นะครับใต้ฐานเนี่ย
ถนนนะคะเพื่อที่จะให้คนมากราบพระใหญ่นะคะ
กว้างใหญ่สูง พระสงฆ์ จู ชาวพุทธเราได้หลายร้อยนะครับ
หลวงพ่อมีความเมตตากับญาติโยมมากนะคะ
ใต้ถุนนั้นนะครับ เวลาทำกิจกรรมบุญต่างๆเวลามี บุญมีงานต่างๆสามารถใช้ใต้ถุน ทำกิจกรรมบุญต่างๆได้อย่างสะดวกสบายมากนะครับเนื่องจากว่า
แล้วก็คุณแม่ชีหลัก 13ก็มานะคะ
กว้าง นะครับบริเวณ
วันนี้ทำอาหารมาถวาย
ใต้ถุนใต้องค์พระนี่แหละนะครับกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ